เก่งเว้ยเก่งเก่งเก่งเว้ย เก่งเก่งไว้จ่ายดูเออ
เดี๋ยวป้าไม่เจอว่าเออขึ้นไปเลยกลัวทำไม
เก่งเว้ยเออ
ไปถ่าย
ใจ ใจ
อ่าจับนี่นะ
อ่า
ไปสู้ๆไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว จับสองมือ
เออ
เออ
ปล่อยมือเลยลูก
เหยียบ
เออ
ก็เดินนะขยับ
ตั้งหลังตรงๆนั่งตัวตรงๆ
นั่งตรงตรงไม่ต้องเก่ง
เออไม่ต้องเก่ง
สบายสบายชิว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 ๆลูก
อ่า
ไป
นั่งนั่งตรงลูก
มือตรงตรงตรง
เออ
เออเป็นลูกผู้ชายลูก
ไป ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เออ ครั้งแรก ครั้งแรก
เออ มันอยู่เอาไปยุกมันอยู่นี่ก็ไปไหน
เออ ไปไหน ไปไหน
เออแต่เล็กไม่รู้ไปไหน โอ้เก่งเนี่ยเก่งบ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งเลย ลูกสาวใครก็เก่งเลย โอ้ยเก่งเว้ย
บ๊ายบายเข้าบ้านบ๊ายบายลูก
เออเก่ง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  เก่งลูกเก่ง
เขาเขาบอกว่าตรงนู้นมีชิงช้า ชิงช้าตัวใหญ่
เหรอ
เออ ถ่ายวิดีโอเลย
เออ
เอาสูงๆวันนี้ไหม
พอเฮ้ย
แบบที่ส่วนพลไงเขาปันส่วนพลสูงๆอะแต่ว่า
ร้อน ปีนขึ้นมาอีก ไหวป่ะ เออ ระวังตก พอแล้ว ลงมา ค่อยๆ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 ดูขา เออ นี่ เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ
อังอัง
ครับ ครับเร็ว <laughs>
อังเร็ว
ครับ ครับบ้านครับ ครับ ครับ
เอ้ยไม่มาเลย มาเลยไม่งอนเลย
จิว
มามาเป๊ะบ้าง
จิว ไปไปซื้อเอา บอกเอานมให้ปลาไป เอาลงไปอีกดิลูก เออนั่นแหละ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 มันโดนมันโดนจุ๊บจุ๊บเลยนั่น
เอ้ย เอ้ยตัวใหญ่
ไปทางนู้นนะทางนู้นก็มีมั้ง มีป่ะ ไม่มีมานี่มามาฝั่งนี้ก็ได้ เออไป นั่นแหละเขาไปก็อยู่ฝั่งนั้นก็ถูกแล้วไง
สมาโดอะไรมาโด สมาโดอะไรมาโด
ลงไปอีกลงไปอีก ตัวใหญ่มาแล้ว
เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ต้องบีบมันดูดเอง ไอ้ยา
ตัวใหญ่มาแล้ว
มันดูดแรงนะเนี่ย <laughs> มันดีด มันดีดน้ำใส่แล้วลูก
มันดีดน้ำใส่อ่ะ ใช่อย่างนี้เลย เออเออโอ้โอ้โอ้ โอ้ย บีบน้ำใส่อ่ะไม่กลัว
กลัวทำไม
ไอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใช่นี้น้ำมันดีดน้ำใส่หนูอ่ะ
ป้อนเยอะๆเดี๋ยวมันก็ทางนี้มันก็ดีดอยู่ดีแหละ
เอ้ย กลัวชื่อกลัวก็แล้วกัน นี่กลัวนี่ดีกว่า เยี่ยมเลย เยอะเยอะเยอะ ตัวใหญ่ ปากใหญ่มาก พี่หนู มันไม่ต้องกลัวมาก มันดีกว่า โอ๊ยตัวใหญ่มันกินน่ะหนูรับน้ำหนักน้องไม่ไหว
ใหม่ดิ
พร้อมกันสามอย่างเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะทำให้
กล้วยทั้งไอติมทั้งขนมปัง
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ไปคุยกับมันใกล้
มามา
รอแป๊บนึง
ๆนะครับ นะครับรอแป๊บนึงครับ
รอแป๊บนะคะ
เขาตัดมาให้เลยเห็นไหมน่ะ
ครับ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 
เหนื่อยแล้วสิ
ครับครับครับครั
สงสัยจะเหนื่อยแล้วแหละ
บ ครับ
เอ๊ะ
ครับครับครับ
ไม่เขาบอกซื้อข้าวโพดให้กินหน่อย
หมูมูมาลูกมา อ่าหมูมูมามา
ซื้อข้าวโพดให้กินหน่อย
มูมู
อ่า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 
อ่า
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 อ่าโอเคพลอย
หนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสองไม่เห็นข้าวปั้นนะเนี่ยเอาอีกรูปหนึ่ง
โอเคขอบคุณนะคะคนดีเก่งมาก
อีกรูปหนึ่ง เนี่ยข้าวปั้นหนึ่งสอง
พลอย พลอย
เธอแอคอะไร
เดินมาจะจับ
โอเค
กดลงเออ เอาวันนี้นัดดินอ่ะ